สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทางเพจ Facebook มื้อนี้นะครับแอดมินก็เดินทางมาที่วัดหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ มาตามต่อให้ไวต่องวดเลยนะครับ หลังจากที่หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ งดการให้แนวทางมาหลายเดือนเนาะแอดมาตามงวดที่แล้วนะครับ แตกบนแตกล่าง ทั้ง79ทั้ง61ถือเต็มๆเลยพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปหลายเนาะเพราะว่านานๆมาตามหลวงพี่นะครับ เพราะว่าหลวงพี่งดอยู่ช่วงระยะหนึ่งตอนนี้หลวงพี่บอกว่าจะให้อีกแล้วนะครับ จะให้ตัวเลขโชคลาภเขามาตามงวดแรกกับเขาเต็มๆเลยนะครับ ทั้งตัววิ่งตัวลูดแล้วก็จับคู่นะครับ เป็นเลขนึกชอบนะครับแล้วก็มีเลขฝันพร้อมนะครับงวดที่แล้วได้ไปเต็มๆเลยครับ61กับ79นะครับเอางวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567แอดมาตามให้ไว้เลยนะครับ ท่านที่ยังบ่ทันได้รับชมนะครับ เข้ามาเบิ่งงวดนี้นะครับว่าจะเข้าอีกไหมแม่นอีกไหมเป็นตัวเลขนึกชอบนะครับคล้ายๆกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนาะหลวงพี่นี่ก็ตามมาหลายปีนะครับแต่มาหยุดไประยะหนึ่งตอนนี้มาเริ่มกันใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดศักราชใหม่งวดแรกแหกหมานแตกบนแตกล่างอ้าวบ่เป็นการเสียเวลาไปพบกับหลวงพี่มีเซ้นส์ตัดคลิปไปเลยครับกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการคร
อาจารย์
ับ
จ้าเจริญพรเจริญพรจ้า
ครับหลวงพี่มีเซนส์กลับมาแล้วเปิดศักราชใหม่ เข้า
แตกบนแตกล่าง
บนล่างเลย
บนล่าง
นะครับ
บนล่างโดยเฉพาะ
ทั้งความฝัน ทั้งไอ้
6 61นี่เราเน้นคัก
เลขมีที่มา
เลขมีที่มา
แม่น
นะครับ
61นี่เน้นคักเลย
แต่ว่าน้องเน้น61 16 16หลายเนาะ
แม่น
มาหัน
เพราะว่ามันเป็นเลขที่อาตมาให้ต่องวดกับเป็นเลขฝัน
ฝัน
ครับ
อย่างที่อาตมาบอกไปตามคลิปนั่นล่ะคือว่าอาตมามัก16เพราะว่ามันเป็นเลขที่อาตมาให้ต่องวด
ตรงกัน
แล้วก็เป็นเลขฝัน แล้วก็เป็นเลขตรงกับที่เด็กน้อยตายที่อาตมาฝัน
ครับ
16คือมันโยงกันเบิดอาตมาก็เลยมักจ้ะ
ครับ พี่น้อง FC ก็คงจะได้
จ้ะก็พาแม่นๆเป็นจั่งบุญอยู่พากันได้อยู่
โชคกันอยู่เนาะ ครับ ครับ มาเปิดศักราชใหม่ก็
เข้าเลย
นะครับ ก็ได้โชคเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
เป็นนะครับหลวงพี่กำแพงใกล้แล้วไป
ก็ยังหลายอยู่ตอนนี้อาตมาก็กำลังถมดินอยู่จ้ะถมดินก็เบิดหลายเบิดเป็นร้อยรถแล้วล่ะ
โอ้ รถแล่นอยู่ว่างั้น
เห็นรถ
แม่น
แล่นดินบึ้มๆมาน่ะ
จ้ะแม่น
อ๋อ
ตอนนี้กำลังถมดินอยู่ถมดินแล้วก็เฮ็ดกำแพงต่ออีก
สร้างอย่างเดียวต้นนี้เนาะ
จ้ะ
นะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะที่ได้รับโชค นะครับแนวทางจากหลวงพี่มีเซ้นส์ ท่านใดจะร่วมทำบุญก็ สามารถนะครับติดต่อกับหลวงพี่โดยตรงได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ นะครับอยากให้หลวงพี่ต้อง เขียนเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ชัดเจนเนาะนะครับ
แม่น
ประกาศ ทำนะครับ เอาสีแดงหน่อยๆนะครับเอาลายหน่อยๆนี่แหละ นะครับผม เอาเบอร์ มื้อนี้ก็สิ ปล่อยแล้วบ่ครับ
จ้ะปล่อยอาตมาปล่อยแต่ต่องวดแล้ว
อ๋อปล่อยจะต้องหมดแล้ว
ปล่อยต่องวดเลย
ต่องวด
แม่นอาตมา
ไม่ได้ขึ้นกระดานบ่ครับเดี๋ยวนี้
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นเนาะ
จ้ะ
ครับไผมาจะค่อยเอา
แม่น
ไผมาจะค่อยได้เด้อพี่น้องชั่วโมงนี้เราบ่ขึ้นกระดาน
หลวงพี่ได้ฝันบ่ครับงวดนี้
งวดนี้ยังบ่ทันได้มีฝันจ้ะ
อ๋อยังบ่ทันได้มีฝันให้แต่เลขไอ้
เลขที่มาก่อน
เลขมักเลขมีที่มาก่อน ออกปุ๊บ ให้ปั๊บ
ให้ได้ทันที
ไม่ต้องรอความฝัน พี่น้อง มีคนได้โชคหลายบ่น้องวดว่างหัน
ก็พากันได้อยู่ เขาซื้อบ่ได้เขาก็พากันซื้อเลขวิ่ง
ครับ
แต่ว่าหลวงพี่มันเคยผ่านเถอะ
บ่
ของเรา
เลขวิ่งบ่เคยพลาด
ผมเห็นเราให้6นี่เนาะ
หกวิ่งหก
วิ่ง6ตัวเดียว
จับคู่
โอ้รถแล่นดินต้นเนี่ย
โอ้
ง้อให้อาจารย์ได้ให้ตัวใดเหรอ
เขียน เส ในหันเด้เขียนอันเก่าไว้
หมดแล้วเอาตัดทิ้งแล้ว
มีบ่ อยู่คนละเล่ม
โละทิ้งเลยเด้
งวดว่าหันเราให้
อ่าน
7 9หยังเนาะ
796
796
796
796
กับ16
กับ16กับ
26
26
26แค่นั้นแหละงวดว่า
796โอ้เกือบแตก3ตัวต้นนั้น
ก็อาจารย์ยังบอกว่าถ้าหัวมันกลับคืนนี่แตกสามตัวใช่ไหม
เกือบแตก3 ตัวแล้ว
โอ้ เกือบแตก3ตัว มาถึก
วง วงกลมตัวใดออกตัวนั้น
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้น
แม่น แม่น
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้น
งวดว่างหั้นก็วงกลม16ก็ออก
มาถึกใจแท้งวดนี่
<chuckles>
ไป
ถึกใจข่อยแล้ว
อย่าฟ้าว
ฮะ มาจากไหน
ให้ทายน้ำนี้ <laughs>
เตี้ย เดี๋ยวเอากล้องทางนี้ก่อนเนาะ
เอาทางนั้นก่อนเอา
อ๋อ มันค่อยจะได้
มันกล้องมันไหล
กล้องมันไหลไหมครับ พี่น้องโอ้มันประชัดนี่แหละ
อยู่นี่กล้องเก้าตัว
เอากล้องนี้ก่อนพี่น้อง เอากล้องไอ้ของพ้องเก่าๆก่อนนี่
เขียนซ้ำบ่
ไอ้ของ99เด้อพี่น้องเด้อนี่ จดแคปไว้ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ add ไลน์นะครับตามนี้ ID ไลน์หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับแคปหน้าจอ วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ มาทางนี้บ่ที่นี่ เอาพี่น้องใจเย็นเด้อ นี่2 3 8วิ่ง8 06 07วิ่ง0พี่น้องแคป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 1แคป2แคป3มาทางนี้บ่ที่นี่
มาหลายกล่องแต่ก็
สามกล้องพุ่นเนาะ ตัวที่สี่บ่ทันเอาลงซื่อๆอยู่นี่
เอา
เอาพี่น้องแคปแต่ว่ามันบ่ค่อยชัดไหมครับพี่น้อง
มัน
มันเป็นตัวสีแดง
สีแดงเนาะ
ครับ เอา เขียนซ้ำบ่ซั่น
จะเบิ่งลองเบิ่ง
ครับมา
โอ้
อืมชัดปานนั้น
มันก็ชัดอยู่เด้ล่ะเอาทางนี้เบิ่งเทียเดียวเอาวางไว้ใส่พานนี่ค่อยออกดี
เนี่ย
แม่น นี่พี่น้อง
เคล็ดลับติ
สามตัวท้ายเทียเดียวได้พร้อมกันเอา
เคล็ดลับตัวนั้นนะ
แต่ว่า ก็ถือว่าชัด ถือว่าชัดเจนอยู่ ถ้าบ่ชัดก็ฟังเอาเด้อสามตัวนี่หลวงพี่ให้238แล้วก็ วิ่ง8ตีอาจารย์อันนี้
แม่นจ้ะ
สองตัวนี่มี06กับ07แค่นั้น
จ้ะ
บ่ได้หลายตัว
238
ออกปุ๊บ ให้ปั๊บ งวดที่แล้วอาจารย์ให้
796
796 กับ
796
แล้วก็1626จ้ะ
1626
อืม
ว่าหลายตัว
เอางวดนี้3ตัวก็มี238แล้วก็2ตัวมี06
ให้แค่นี้
07ตัววิ่งมี8กับ0ส่วน ด้านล่างเป็น ID Line ของ หลวงพี่เด้อของอาจารย์นะครับ
ID LINE และเบอร์โทร
ID Line แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรไหมบ่ครับนี่
บ่เป็นตัวเก่าอะจ้ะ
แต่ว่าไลน์ต้องเข้า ID
อ๋อไลน์ต้องเข้าใน
ไลน์เข้า ID
ID ค่อยสิเข้าไลน์ได้เนาะ
แม่น
เข้าบ่โทรบ่เข้า มันคนทักมาหลายอยู่ บ่ทักไลน์ไม่เข้าไหมครับวันนี้ ID ไลน์ซั่นดอก
มันบ่ค่อยชัดปานใดกล้องตัวนึง
ต้องใช้ ID จ้ะ
ครับเข้า ID เด้อพี่น้องเข้าบ่โทรบ่เข้าเด้อ
เอาจ้องโดนกับที่นั่นแคปไปเบิ่งเอาพี่น้อง เอาไปกล้องทางพุ่นบัดนี้ทางนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โจแซ่อยู่3 นาทีพุ่น
เอาบ่เป็นหยัง ให้พี่น้องเบิ่งโดนๆล่ะเดี๋ยวสิว่าให้ดูปั๊บปั๊บแบมแบม
ทั้งใต้นี่วงกลมตัวไหนเนาะครับอาจารย์
เอา
สองโต้นะ
ตัววงกลมติบาน
วงกลมสองโต้
ของตัวนี้ จะว่าวงกลมตัวไหนเอ้า ข่อยว่าต้องวงกลม
0
06
7
เตี้ย <laughs>
07 ก็ลองมาถือบ่ น่านว่าไปถือแกบอกว่าถือ
น่า
ข่อยเดาถือ
เอา
เพราะว่าตัวนี้เราเคยได้หลัก
เดี๋ยว เตี้ย
หลายแสน
โอ้ 07เนี่ย
แมนนี่
งวดแต่ก่อนๆพุ่นเนาะ
มาแต่ก่อนๆนี่
แต่ปีกาย
นี่แหละตัวนี้แหละ
เราต้องมักตัวนี้ว่าติ มัก
หมดนี้
น้ำอยู่งวดนี้มี0
ถ้าไรมันจะ 05 นี่ดี
วันนี้มีศูนย์
คักแท้ดินี่แต่เราเอาซ้ำนี้ยังอีกอย่าเฝ้า
เอาสีมาสิเขียนซ้ำไหม
เด้อ
รัสเซีย
สิเขียนซ้ำห้อยเก่าเรานี่แหละแต่ว่า
นี่ครับสีดำสีน้ำเงิน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
เอา สีดำเขียน
แคปหน้าจอ
ค่อยชัดดี
จังค่อย ที่เห็นตัวเลขชัด ทำบ่ชัดเด้ ไอ้หลายๆพร้อมเนาะ
หลวงพี่กำลังถมดินเฮ็ดกำแพงอยู่พี่น้องอยากร่วมทำบุญก็
หลายรถอยู่นี่
ครับ
ติดต่อเข้ามาทางไลน์ ID หรือว่าโทรมาก็ได้เนาะ
ครับ
100กว่ารถ
เอาเขียนให้พี่น้องเบิ่งไหม
ถึง FC นะครับผมอยากร่วมทำบุญนะครับ บริจาคนะครับ ดิน
คนละรถสองรถ
นะครับ คนละรถสองรถก็เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ โทรมาหาหลวงพี่โดยตรงเลยนะครับเนาะอยากร่วมทำบุญ
โอ้นี่เขียนไว้
บริจาค ซื้อดิน
ซ้ำรถ เดี๋ยวเขียนซ้ำเลย
เป็น
ทีหลัง
กุศลใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยเอาดินเขาวัดเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ ตอนนี้ก็ใส่อยู่ประมาณจากกี่รถครับ
ตอนนี้ถมไปแล้ว100กว่ารถ
ถมมาแล้ว100กว่ารถ
โอ้ไปไงเรามันบ่ได้
ครับยังอีกจากกี่รถที่นี่
ฮะ
ยังหลายอยู่บ่
ก็หลาย
ประมาณ
ต้องถมเรื่อยๆประมาณ300
ถมเรื่อยๆโอ้
400พุ่นล่ะ
ประมาณ300-400รถนะครับพี่น้อง
มาเดี๋ยวมาเขียนให้ใหม่ก็ได้มัน
ครับ
มันไอ้ลายมันบ่
มันบ่ชัด
แม่น
เดี๋ยว ID ไลน์เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ไหมแต่ว่าอันนี้เอาเบิ่งไปนั่นก่อน
นะพี่น้องนะครับเนาะอยากร่วมทำบุญก็สามารถนะครับโทรมาหาหลวงพี่โดยตรงได้นะครับ คนละรถสองรถก็เป็นบุญเป็นกุศลเบิดนะครับ พี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งใหม่อีกพี่น้องเดี๋ยวถือว่าบ่ชัดเนาะบางหันอาจจะบ่ชัดเอาบาดนี่เขียนให้ใหม่แล้ว แต่ว่า ID ไลน์เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่ามันเขียนติดกันไปเขียนซ้ำแล้วมันเลยไลน์ไปตัว เดี๋ยวให้หลวงพี่เขียนให้ใหม่นะครับ ID ไลน์เฉพาะ ID ไลน์เขียนมาใหม่อาจารย์ นี่นะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง ID ไลน์ของอาจารย์อีกเทื่อนึงเสียงรถเรียนเอาเราเขียนเลขให้ใหม่เลยต้นเพราะฉะนั้นอันนี้ยึดไว้ก่อน
เทปตัว
นี่เอาฟังอันนี้
ใหม่
อ้าวนี่ ID Line เอาพี่น้องชัดเจนแล้วบัดนี้แคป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 หมดเวลา ติ๊ง
ตอบไว้ก่อน
ตอบสิ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของพี่มี
จบตัวก่อน
โอเคนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่คร
กราบนมัสการครับหลว
จ้า
ับ
งพี่ครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุสาธุเจริญ
สาธุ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 